สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูเด็ดๆของเฮาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำ อ่าผัดหน่อนะเจ้า นี่ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นใส่ไข่นะเจ้านี่ก็จะเป็นหน่อไม้ของเฮาเนาะตีเอาไปซอยร้อยแล้วเอาทำมันเป็นเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ ตรงนี้เจ้าก็จะเป็นวุ้นเส้นของเฮาเลย อ่าต่อมาก็จะเป็นไข่เจ้า วันนี้ใจไข่ไก่สามฟองเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะเจ้า นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีการผัดกันเลยนะเจ้า ไปเฮามาผัดกันเลยนะเจ้า ตั้งน้ำมันให้เดือดเนาะ ใส่พริกกับอันกระเทียมลงไปเลย อันนี้ไม่ได้ใส่หมูนะเจ้าวันนี้นะ นี่เขาจะใส่ไข่ หลังจากนั้นตอกไข่ลงไปเลยเจ้า ถ้าใส่ตึงหมูตึงไข่ก็จะเหมาะแหมน้อยเจ้า นี่ เขาจะใส่แต่ไข่เนาะ ยีไข่แล้วเจ้า ยียีจะอีเนาะ แต่มันต้องค้นตัวนะ ยีหมอคือไข่แดงมันแตกอ่ะ ใส่หน่อไม้เขาลงไปเลย โอ้วันนี้น้อยเดียวนี่นักแหกันนะ น้อยแล้วนี่ อ่ะต่อไปปรุงเครื่องเลยเจ้า น้ำตาลเจ้า อูมามิ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยเจ้า ผัดใส่ไข่นี่ก็เหมาะนะเจ้าเนาะใส่วุ้นเส้นเห็นไหม วุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นเหนียวนุ่มเนาะเหมาะขนาดอะ นี่เจ้าหลังจากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย คลุกเคล้าเลยเจ้าคลุกเคล้าเลยเจ้า นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูผัดหน่อไม้นะเจ้าใส่ไข่เนาะแล้วก็ใส่วุ้นเส้นของเฮาตัวนะเจ้าเหมาะขนาดแล้วเจ้าลองไปเนี่ยไปทำกันพอนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า